จ่ายเพียงวันละ 1 เหรียญได้รับความคุ้มครองโรคร้ายแรง อย่างเช่น มะเร็ง ไตวาย หัวใจวาย หลอดเลือดสมองแตก และอื่นๆ สูงสุดเกือบๆ 800,000 เหรียญ มาดูรายละเอียดกันครับ ผมมีเคสของผู้หญิงอายุ 38 ปี สุขภาพดี ต้องการความคุ้มครองชั่วคราว 10 ปี จ่ายเพียงวันละ 1 เหรียญ ได้รับความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตที่ 1 ล้านเหรียญ และยังได้รับความคุ้มครองกรณีเป็นโรคร้ายแรง 13 โรค บาดเจ็บร้ายแรง ทุพพลภาพ โรคระยะสุดท้าย หรืออัลไซเมอร์ ที่ได้รับความคุ้มครองสูงสุดเกือบๆ 800,000 เหรียญเลยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อผมได้เลยนะครับ ผมนายธีทัศน์ เอกรุนรุ่ง หรือชุ้งอยู่ที่ซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน สามารถให้บริการเพื่อนๆ ได้ทั้ง 50 รัฐทั่วอเมริกาเลยนะครับ เพราะคุณคือคนสำคัญ ประกันชีวิตถึงสำคัญสำหรับคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ